สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันมุกมัทนินอีกครั้งใน อี อี ซี Focus ทุกวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ค่ะ แน่นอนคุณผู้ชมโควิด สิบเก้า ชัดเจนเลยว่าส่งผลกระทบกับภาคการท่องเที่ยวนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งภาคที่ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันก็คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ค่ะ โดยเฉพาะในพื้นที่ อี อี ซี นี่แหละคุณผู้ชม เพราะว่ากำลังซื้อส่วนหนึ่งก็คือมาจากชาวต่างชาติด้วย แล้วแบบนี้ผู้ประกอบการในพื้นที่เขาจะต้องปรับตัวกันอย่างไร เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปฟังมุมมองจากนายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทยกันค่ะ
นับตั้งแต่รัฐบาลประกาศเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี ต้องยอมรับค่ะว่าราคาที่ดินในพื้นที่ สาม จังหวัด คือชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังกฎหมายมีผลบังคับใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพราะว่าความต้องการที่ดินไม่ใช่แค่เพื่อที่อยู่อาศัย แต่ยังเป็นการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรม การลงทุนโครงการขนาดใหญ่ การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พื้นที่เพื่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ มีการประเมินกันด้วยค่ะว่า พื้นที่โซนเศรษฐกิจ ราคาที่ดินสูงขึ้นเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว โดยเฉพาะที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี พบว่าที่ดินติดถนน ราคาแตะ หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อไร่ ไม่ต่างจากที่ดินติดทะเล ขึ้นหลัก หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อไร่เช่นกัน ซึ่งจังหวัดชลบุรีนั้นถือว่าเป็นตลาดอสังหาริมทรัพย์ใหญ่ รองมาจากกรุงเทพ แม้ว่าจะไม่มี อี อี ซี ก็ตาม แต่จากการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่รอบแรก เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงการแพร่ระบาดระลอกใหม่ บรรดาโครงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ต่างก็ได้รับผลกระทบอย่างทั่วหน้า แม้ว่าพื้นที่ อี อี ซี จะเป็นตลาดที่โดดเด่นก็ตาม และเพื่อให้เห็นถึงสถานการณ์ของธุรกิจและผลกระทบที่เกิดขึ้น มุกมีมุมมองจากคุณพรนริศชวนชัยสิทธิ์ นายกสมาคมอสังหาริมทรัพย์ไทย จะมาฉายภาพรวมให้เห็นกันค่ะ
ต้องบอกว่าปี หกหนึ่ง นะครับต่อ หกสอง เนี่ย สามจังหวัด อี ซี เนี่ยค่อนข้างพุ่งขึ้นแรงมากนะครับ ก็ สวนกับที่อสังหาโดยรวมของประเทศเนี่ยเริ่มเริ่มชะลอตัวละนะครับ อย่างอาจจะเพราะกรุงเทพเริ่มอิ่มตัว เศรษฐกิจเริ่มตึงๆแล้วก็ เน้นไปขายต่างชาติซะเยอะนะครับต้องเรียนอีกนิดนึงคือชลบุรีจังหวัดเดียวนะครับ ยอดอสังหาเนี่ยเป็นรองกรุงเทพปริมณฑลเท่านั้นเองนะครับ ก็คือถ้ากรุงเทพไม่รวมปริมณฑลก็อาจจะ บางปีเนี่ยแพ้ชลบุรีด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ กรุงเทพจะเป็นคอนโดซะส่วนใหญ่ คราวนี้ใน อี ซี มันจะเรียงตามลำดับอย่างนี้นะครับชลบุรีเขาก็เบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่จะมี ตอนนี้มา ไหลชนกับระยองเลยนะครับ เท่าๆเกือบเกือบเท่า แต่ก็ยังชลบุรีชนะนิดหน่อยแล้วระยองแล้วก็ฉะเชิงเทราจะเป็นเบอร์สามนะครับ ก็พอ ยอดขออนุญาตยอด จัดสรรอะไรพวกนี้ดี คอนโดจังหวัดอื่นตั้งแต่ปีหกหนึ่งเนี่ยไม่มีกันละเริ่มเริ่มน้อยนะครับหัวเมืองใหญ่ไม่มีละ เพราะทำแล้วมันขายยาก ยังเหลือชลบุรีนะครับ กับระยองที่คอนโดยังยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับ ยิ่งพอมีข่าว รถไฟฟ้าวิ่งผ่านสามสนามบินปั๊บมีข่าวประมูลชนะ คอนโดคึกคักมาเลยแถวสัตหีบเนี่ยขออนุญาตเพิ่มเพียบเลยนะครับ ก็ยังเป็นจังหวัดที่คอนโดยังได้อยู่แต่พอปั๊บโควิดเริ่มระลอกแรกนะครับ มาเนี่ยก็ช็อกไปเลยนะครับ ยอดที่ขออนุญาตก็ drop ลงไปเยอะนะฮะเพราะว่ามันมีการเลิกจ้าง โรงงานก็มีปิดลด shift แล้วก็ยกเลิกเลิกบริษัทเลิกกิจการมีมีบ้างนะครับ ประเด็นนั้นแต่ตัวคอนโดอะ drop ลงเยอะแต่ตัวบ้านเนี่ย demand ยังยังมีอยู่เยอะนะครับยังยังขายได้แต่พอมาระลอกสองเนี่ยนะครับระลอกใหม่เขาเรียกระลอกใหม่เนี่ย อันนี้อันนี้หนักขึ้นเยอะเลยนะครับ เพราะว่าไปติดเชื้อที่ระยองแล้วก็มาถึงชลบุรีอันนี้ Impact โดยตรงเลยนะครับ ธุรกิจสินค้าบริการส่วนใหญ่ก็จะปิดหมดนะครับ มันก็กระเทือนถึงรายได้สำหรับลูกค้าที่จะซื้อทาวน์โฮมหรือว่า ตัวอาคารพาณิชย์เองก็นิ่งไปเลยเพราะว่าไม่รู้จะค้าขายอะไรกันนะครับมันนิ่งไป แต่ก็ต้องต้องเรียนนะครับคือ ธุรกิจตัวชลบุรีเนี่ยอาจจะกระทบหนักเพราะว่าโรงแรมทั้งนั้นเลย ใครที่อยู่ใน sector บริการทำงานโรงแรมเนี่ยแทบจะกู้แบงค์ไม่ผ่านเลย นะครับอสังหาเนี่ยเป็นเหมือนกันทั้งโลกและทั้งประเทศไทยเนี่ยก็คือเป็นธุรกิจที่ใช้เงินทุนสูงนะครับต้องกู้แบงค์นะครับ แล้วพอช่วงปีหกสองต่อหกสามนะครับ พอโควิดมาเนี่ย ธนาคารพาณิชย์ทั่วไปก็เข้มงวด มากถึงมากที่สุดนะครับตังเขามีนะครับแต่เขาค่อนข้างดูละเอียดในการปล่อยนะดังนั้น developer หน้าใหม่หรือเพิ่งเพิ่งทำโปรเจกต์หนึ่งหรือสองโปรเจกต์เนี่ย จะไม่ได้รับการพิจารณาให้กู้เพิ่มเลย เพราะว่าถ้ายิ่งไปขอเงิน ฉุกเฉินเยียวยา soft loan อีกเขาก็จะมองว่าเอาเหรอเอา soft loan ไปจ่าย เงินเดือนพนักงานแล้วก็ไปทำต่อให้จบ เขาจะมองว่าศักยภาพในการทำไม่ไม่มีก็จะไม่พิจารณาให้ แต่ประเด็นสำคัญกว่านั้นคือลูกค้ารายย่อยที่จะ mortgage loan เนี่ยครับผ่อนบ้านเนี่ย ค่อนข้างเข้มงวดมากนะครับ ก็คือบางทำเลบาง developer เนี่ยส่งไปสิบรายนี่คืนมาหกเลยนะครับ ซึ่งปกติก่อนปีหกหนึ่งช่วงหกสิบต่อหกหนึ่งเนี่ย ยี่สิบ ยี่สิบกว่าถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งสิบเนี่ยคืนมาคืนมาแค่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สมมุติว่าเรา กู้มาสร้าง developer กู้มาสร้างไปแล้ว ตอนจะโอนเนี่ยโอนไม่ได้ อีกทีนี้ก็มีผลกับเรื่องเงินเงินกู้ยืมโครงการนะครับก็คืนต้นลำบาก แล้วก็ต้องยืด พอยืดเสร็จตัวดอกเบี้ยไม่ได้เวฟเหมือนอย่างอื่นนะครับดอกเบี้ยมันเดินนะครับ ก็ทำให้กำไรลดได้ รายกลางรายเล็กจะจะกระเทือนค่อนข้างมากนะครับ ส่วนรายใหญ่ถ้าอยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาออกหุ้นกู้ได้ออกหุ้น กู้ชั่วนิรันดร์ perpetual bond ได้นะครับดอก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยเขาก็ได้เงินกลับมาหมุนมารักษาสภาพคล่องเขา เรื่องเอ่อมันก็มีอาการ lay off พนักงาน เล็กๆนะครับแต่บางรายก็รายใหญ่ก็มีออกหลักร้อยแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้พูดกันเป็นข่าวนะครับ มันเป็น turnover แต่ที่แปลกคือบางรายเนี่ยออกร้อยรับกลับสามสิบก็มีนะครับ ก็คือถือโอกาสเปลี่ยนน้ำนะครับ เพราะว่าพอมันถ้าเขาเปลี่ยน พอร์ตของเขาถ้าเกิดมีแนวสูงแล้วแนวราบเนี่ย แล้วพอปีปีที่ผ่านมาปีหกสามเนี่ยพอโควิดมาแนวราบไปได้เขาก็ขยายพอร์ตแนวราบ จัดสรรขอเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าต้องต้องมีคนกลับมาทำอีกก็รับเจ้ามาคนใหม่มาคนใหม่ไม่ได้มาจากไหนก็มาจากคนใน industry นี้แหละครับออกจากนู้นมาออกมาอยู่นี้ออกจากรายใหญ่มาอยู่รายเล็กอะไรพวกนี้ครับ เพราะฉะนั้น ต้องต้องดูนิดนึงถ้าถ้าทางภาครัฐมองนะครับว่าอสังหาไม่ไม่ค่อยเดือดร้อนมาก อันนี้ก็ต้องดูใหม่นิดนึงนะครับคือ ช่วงปี สี่สิบ มันเหมือนเราช็อกไปเลยแล้วก็ส่ง ไอ ซี ยู รอดก็รอดใครรอดก็ฟื้นกลับมาใครไม่รอดก็ตาย แต่ตอนนี้มันเหมือนมะเร็งนะครับค่อยๆกินเฟสระยะหนึ่งระยะสอง คือถ้าไม่รีบรักษาเนี่ยมันตาย
แม้จะเกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบกับภาพรวมของเศรษฐกิจ แต่กลับพบว่าราคาที่ดินไม่เคยปรับตัวลดลง ซึ่งถือว่าเป็นต้นทุนที่สำคัญของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เลยล่ะค่ะ และหากโฟกัสที่ อี อี ซี จังหวัดระยอง ราคายิ่งปรับตัวแรง หลังจากที่มีความชัดเจนเกี่ยวกับโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภา และเมืองการบินภาคตะวันออก
ประเทศไทยที่ผ่านมาราคาที่ดิน แม้จะมีโควิดระลอกใหม่เนี่ยราคาที่ดินไม่ตกเลย ไม่ใช่เรื่องดีนะครับ เป็นเรื่องอ่าเป็นเรื่องที่ไม่ดีมากๆ เพราะว่า ช่วงนี้คนซื้อที่ทำน้อย แต่ทำไมที่ราคาไม่ลง ก็พอดีรัฐบาลมีโปรโมชั่นเก็บภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าก็อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ก็ discount นะครับ ก็ ไม่รีบขาย ยังไม่รีบขายก็ตั้งราคาสูงๆไว้ก่อน นะครับ มีบางทำเลเท่านั้นเองที่ว่า ราคา drop นิดหน่อยเพื่อจะปล่อยนะครับ developer บางคนซื้อที่ในกรุงเทพมาก็เอาไปทำตลาดนัดแล้วนะครับ คือ มันขายคอนโดไม่ได้ไงครับ แล้วเดี๋ยวภาษีมาก็ตลาดนัดไว้ก่อน เอาไว้จ่ายภาษี นะครับ แล้วเดี๋ยว รอโควิดไปแล้วก็ตลาดกลับมาอีกสัก ผมว่าอีกสักสามปีอ่ะค่อยลุ้นกันว่าจะทำไหม ผมว่าระยองพุ่งขึ้นตั้งแต่มีข่าวสนามบินเนี่ยครับ รถไฟความเร็วสูงสนามบินสามสนามบินเนี่ย พุ่งขึ้น ค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนชลบุรีเขาก็อยู่ตามแนวงานเขาอยู่แล้ว ใกล้นิคมแถวอะไรนะบอวิน แถวปลวกแดง ถ้าเป็นโซนที่จะทำ support ก็เก็งกันนะครับ ว่าโซนสนามบินนะครับเขาก็จะขึ้นแรงนะครับ แล้วด้านมี developer ไปทำคอนโดอีก ทั้งที่คอนโดมันก็ไม่น่าขายได้แล้วเอ้ามาคอนโดอีกแล้ว ก็เขาก็มองว่าราคาที่ก็ไม่ลงสิอย่างเงี้ย คุณไปทำได้กำไรเยอะ ก็เลยขึ้นเยอะครับ
จนถึงเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะว่าโควิด สิบเก้า จะจบลงเมื่อไหร่ แต่ในเมื่อธุรกิจยังคงต้องเดินหน้าต่อไป แน่นอนว่าผู้ประกอบการจะต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ซึ่งในมุมมองของคุณพรนริศ นอกเหนือจากการลดต้นทุน การใช้สื่อเพื่อเพิ่มช่องทางการขาย สิ่งที่สำคัญคือต้องทำสินค้าให้ตอบโจทย์พฤติกรรมผู้บริโภค และสิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมรับมือในอนาคตก็คือ ปัญหาแรงงานค่ะ เพราะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในภาคอสังหาริมทรัพย์ เป็นแรงงานชาวต่างชาติ
เห็นแบบนี้ชัดเจนเลยนะคะว่าธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมขณะเดียวกันก็มีข้อมูลอันหนึ่งน่าสนใจออกมาจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า เขาพบว่าธุรกิจที่มีการจดทะเบียนสูงสุดอันดับหนึ่งก็คืออสังหาริมทรัพย์นั่นเองค่ะ นั่นแปลว่าท่ามกลางเศรษฐกิจที่ไม่ดีแบบนี้ ผู้ประกอบการก็เห็นโอกาสอะไรบางอย่างที่รออยู่ โอกาสที่ว่านั้นคืออะไร ช่วงหน้าเรากลับมาติดตามกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ อี อี ซี Focus ค่ะ ตอนนี้มุกมาอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วค่ะคุณผู้ชม ที่นี่ก็จะมีการพัฒนาสถานีรถไฟ รองรับกับรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินด้วย ทีนี้สิ่งที่น่าคิดต่อก็คือว่าโอกาสทางเศรษฐกิจอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาธุรกิจรอบๆตัวสองสถานี รวมถึงการพัฒนาโครงการอสังหาริมทรัพย์ตามแนวของรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินด้วย ไปฟังคุณพรนฤทธิ์กันค่ะ
รถไฟมันเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่วิ่งไปนะครับ ก็ต้องดูพฤติกรรม หลังจากการใช้งานจริงว่า คนที่เดินทางตอนนั้นนะคือนักท่องเที่ยวหรือเป็นนักธุรกิจนะครับ เพราะถ้ารถไฟความเร็วสูงวิ่งไป แนวที่แบบที่เขาวางแบบแบบไว้เนี่ย มันเหมือนถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นโตเกียวโอซาก้าใช่ไหมครับ หรือจะวิ่งยาวไปก็จะไป ที่อื่น ใกล้ๆนะครับ คราวนี้เนี่ย ออฟฟิศเนี่ยถ้าเราจะเห็นว่าคนญี่ปุ่นเช้าๆใส่สูทเต็มรถไฟฟ้าวิ่งเข้าเมือง เย็นก็ใส่สูทเดิมนะกลับบ้านวิ่งออก บ้านเขาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะค่าเดินทางถ้าไปกลับวันละสองร้อยสมมตินะครับเขาก็คำนวณถ้าได้เนี่ยมันเร็วกว่าขับรถยนต์เยอะมันยิงเข้าตัวใจกลางเมือง ถ้าเทรนด์แบบนี้มาโอกาสที่ แนวรถไฟฟ้าจะเกิด development เกิดเมืองใหม่ เกิดโซนนิ่งใหม่ๆในการเมืองที่จะโตเนี่ยเป็นไปได้สูง แต่ถ้ามันไม่ใช่นะครับ มันเหมือน Airport Link แรกๆฮะนักท่องเที่ยวก็ขึ้นหลังๆมาเนี้ยกลายเป็นคน local นะครับ Airport Link ถึงขนาดต้องเลือกเอาว่าจะเอาไหนสุดท้ายเอาผมเรียกเอาตัวหวานเย็นนะตัวช้าไว้ไอ้ตัวเร็วปิดเอาอะไรมาซ่อม กลายเป็นคน local ที่อยู่ที่นั่งก็แสดงว่าคำนวณราคาเดินทางเนี่ยถ้าเขาต้องต่อ สามสี่ อันเนี่ย อาจจะมีเรือมีแท็กซี่มีวินเนี่ยเขาก็นั่งทีเดียวเลยคุ้ม ถ้าคน local มาใช้เนี่ยก็จะไปอีกแนวหนึ่งนะครับ tourist อีกแนวหนึ่งอีกนะครับ ถ้าเช็คอีกหน่อยเช็คได้ว่าคนลงดอนเมืองแล้วนั่งรถไฟความเร็วสูงไประยองพัทยานะครับหรือศรีราชาเนี่ย มันก็จะมี development อีกแบบแต่มันก็ต้อง match กับราคาที่ดินซึ่งไปรอไกลมากแล้วนะครับ ส่วน ที โอ ดี ของรัฐที่จะจะทำเนี่ยรอบๆตัวสถานีเนี่ย ผมกลับมองว่าถ้าเป็นในฝ่ายภาครัฐเนี่ยคงทำอะไรไม่ค่อยได้มากเพราะว่าไม่ได้มีการเวนคืนเป็นพื้นที่ใหญ่ ส่วนใหญ่ก็อยู่เป็น strip บางๆติดกับแนวสถานีก็เป็นที่ดินรถไฟเดิมนะครับ มันสร้างเมืองไม่ได้นะครับ ถามว่าจะสร้าง retail ได้ไหมที่แบบ คนลงปั๊บมี retail ญี่ปุ่นจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ไม่จะเป็นเซนไดหรือจะเป็นเมืองอะไรใหญ่เนี่ยปั๊บจะมีห้างโรงแรมอยู่ตรงนั้นเลยแล้วมีห้างล้อม บ้านล้อมดูข้างนอก แต่ของไทยมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมันเป็น strip เล็กๆของรัฐ ห้าง สร้างเป้งประมูลสร้างห้างเสร็จ ผมเป็นคนเมืองที่อยู่รอบๆผมทำไมต้องไปเที่ยวห้างนั้นนะครับในเมืองผมก็มีห้างใหญ่กว่าตั้งเยอะใช่ไหมครับ ที่อยู่อาศัย จะไปอยู่ตรงนั้นเหรอบ้านผมอยู่แล้วถ้าเป็นคน local ใช่ไหมครับ คนคนไทยเนี่ย บ้านผมก็มีแล้วผมนั่งรถไปทำงานในเมืองเพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องมีบ้านแถว ที โอ ดี นั้นไม่ไม่ไปนะครับ ออฟฟิศ จะให้ใครมาทำงานออฟฟิศที่ สถานีศรีราชาหรือว่าเนี่ยแนว อี ซี เนี่ย ออฟฟิศใหม่จะเกิดขึ้นเหรอครับ อันนั้นผมว่าใช้เวลานาน มันมันต้อง แบบเดิมเนี่ยออฟฟิศกำลังจะล้นนะครับ แล้วจะไปมีออฟฟิศติดรถไฟฟ้าอะไรยังงงๆอยู่นะครับ แต่เทรนด์มีโอกาส แต่ถามว่าอีกกี่ปีต้องใช้เวลา
และเมื่อพูดถึงโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน เรามักจะได้ยินคำว่าเมืองใหม่ ซึ่งเป้าหมายของฉะเชิงเทราตามแผน อี อี ซี ก็คือการเป็นเมืองใหม่คู่แฝดกับกรุงเทพมหานคร ด้วยการสร้างสมาร์ทซิตี้ที่อยู่อาศัยชั้นดี ส่วนความเห็นของนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์อย่างคุณพรนริศมองว่า การสร้างเมืองใหม่อาจไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล และยังมีข้อจำกัดบางอย่างที่ต้องได้รับการแก้ไขเพื่อให้เกิดการพัฒนา
ทุกอย่างเวลาวาง เอากลางแผนที่มาวางเลยมันวาง มันดีหมดนะครับ แต่เวลากลไกในการทำให้แผนนี้เป็นจริงเนี่ยมันต้องไปดูปัญหาพื้นฐานว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วยฉะเชิงเทราราคาที่พุ่งเยอะนะครับ แต่ตอนนี้พุ่งไปแล้วไปเจอไอ้ผังเมืองที่ผมบอกว่าถนนตัดใหม่เยอะแยะเนี่ย อันนี้เป็นปัญหาถามว่า มันจะเป็น smart city ได้ไหมโดยภาคเอกชนเนี่ย ถ้า smart city ของเจ้าของเดียวที่สับให้คนอื่นเนี่ย มันต้องใช้เป็นแสนแสนล้านนะครับถึงจะทำได้ ไม่ไม่ง่ายนะครับไม่ง่าย มันเป็น concept ที่ดีที่วางไว้ แต่ถ้ามันมีปัญหากฎหมายแล้วต้องขอความร่วมมือจากเอกชนห้าร้อยรายเออเสร็จเลยครับพอคนเยอะๆนะผมไม่เอาอย่างนั้นผมจะเอาอย่างนี้ก็ก็มันทำไม่ได้ง่ายนะครับ เพราะ การทำพวกเมืองอัจฉริยะ smart city ทั้งหลายเนี่ยมันต้องวาง infrastructure ด้วยเงินจำนวนมาก แล้วก็ด้วยกรรมสิทธิ์บนที่ดินซึ่งต้องคุยให้รู้เรื่อง ไม่งั้น <laughs> วิ่งวิ่งไปอ่ะตรงนี้ไม่ยอมอาจจะไปหลบไหนอะครับท่อเมนวิ่งไปไม่ได้นะครับ ยากเหมือนกัน
ช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษ ชุดรถไฟความเร็วสูง เชื่อมเศรษฐกิจไทย เศรษฐกิจโลกกันค่ะ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน มีระยะทางทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตามแนวคู่ขนานกับเส้นทางรถไฟสายตะวันออก โดยพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ภายใต้การดูแลของการรถไฟแห่งประเทศไทยเป็นหลัก การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ในการก่อสร้างและออกแบบแนวเส้นทาง จึงต้องคำนึงถึงหลายปัจจัย เพื่อให้สามารถรองรับเทคโนโลยีที่ทันสมัยของการเดินรถไฟความเร็วสูง โดยต้องคำนึงถึงสภาพแวดล้อมต่างๆ อาทิความเร็วรถ สภาพพื้นที่ ที่ตั้งสถานี เป็นต้น การเตรียมความพร้อมของพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟความเร็วสูง การรถไฟแห่งประเทศไทยจะต้องเคลียร์สิ่งกีดขวางในพื้นที่ตลอดแนวก่อสร้าง โดยที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวได้ถูกหลายหน่วยงานนำไปใช้ประโยชน์ด้านระบบสาธารณูปโภค เช่น ท่อแก๊ส ท่อน้ำมัน ท่อประปา ซึ่งการเคลื่อนย้ายระบบสาธารณูปโภคดังกล่าว ต้องใช้ระยะเวลาพอควรในการเคลื่อนย้ายขณะที่สาธารณูปโภคบางจุดก็ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ทำให้ต้องปรับรูปแบบเส้นทางวิ่งของรถไฟความเร็วสูงให้เป็นตามสภาพพื้นที่จริง ขณะที่การรถไฟแห่งประเทศไทยเริ่มดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่มีระบบสาธารณูปโภค เจ็ดร้อยห้าสิบหก จุด ตลอดแนวเส้นทางการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ได้แก่ สาธารณูปโภคทั้งบนดินและใต้ดิน ซึ่งมีหน่วยงานรับผิดชอบ ยี่สิบห้า หน่วยงาน แบ่งเป็นพื้นที่ให้เช่า สองร้อยสิบสาม สัญญา และมีบางสัญญาทับซ้อนกับงานรื้อย้ายสาธารณูปโภค รวมถึงมีการบุกรุกของชุมชนและร้านค้าจำนวน สามร้อยสอง หลังคาเรือน นอกจากนี้โครงการรถไฟความเร็วสูงยังต้องใช้พื้นที่รอบข้างบริเวณใกล้เคียงเพิ่มเติมอีกด้วย จึงมีความจำเป็นต้องเวนคืนบ้านพักอาศัยของชาวบ้าน หกร้อยเจ็ดสิบเก้า หลังคาเรือน และพื้นที่การเกษตรอีก เก้าร้อยยี่สิบสาม ไร่ สุจิตต์ ชาวสิริกุล รองผู้ว่าการกลุ่มธุรกิจการเดินรถการรถไฟแห่งประเทศไทย แสดงความมั่นใจว่าจะสามารถส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างส่วนแรก คือช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภา ให้แก่บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน เพื่อดำเนินการก่อสร้างโครงการได้ตามแผน ภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่รวมทั้งการรถไฟแห่งประเทศไทยยังได้ดูแลและจ่ายชดเชยให้ชาวบ้านตามพระราชบัญญัติการเวนคืนที่ดินไปแล้ว และยังร่วมมือกับการเคหะแห่งชาติจัดทำโครงการพัฒนาที่อยู่อาศัยให้ชาวบ้านและกลุ่มผู้บุกรุกพื้นที่การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยสร้างอาคารที่พักอาศัย แปด ชั้นให้เช่าราคาถูก เพื่อเพิ่มคุณภาพชีวิตให้ชาวบ้านอีกด้วย โครงการรถไฟความเร็วสูงซึ่งเป็นโครงสร้างพื้นฐานด้านขนส่งที่ภาครัฐผลักดันให้เกิดขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือ การอำนวยความสะดวกการเดินทางให้แก่ประชาชน และกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศ ดังนั้นการดูแลผู้ได้รับผลกระทบจากการพัฒนาโครงการ จึงจำเป็นที่ทุกภาคส่วน ทั้งรัฐและเอกชนต้องร่วมกันดูแลส่วนนี้ด้วย เช่นเดียวกับบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน ผู้ดำเนินโครงการต้องร่วมผลักดันประเทศไทยให้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดี มีประสิทธิภาพ ควบคู่ไปกับการพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิต ตลอดจนความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดีขึ้นตามไปด้วย
และคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ อี อี ซี Focus ได้ใหม่ทุกวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ รู้อย่างเข้าใจ ฟังแล้วเข้าถึง สู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ไปกับ อี อี ซี Focus วันนี้หมดเวลาแล้ว มุกลาคุณผู้ชมไปก่อน เจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตาม ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเพียบเลยละค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ อย่าลืมติดตามที่ Facebook ที เอ็น เอ็น Live หรือว่าติดตามช่องทางอื่น ๆ ได้ง่ายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ